ร่วมสนุกกับการแจกรางวัลเมล็ด 2,000 เมล็ดจาก Cooper Planet กันดีกว่าครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิทคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับผมก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งกับเกม Cooper Planet โอ้โห ต้องบอกว่า ตอนที่ผมเข้าไปกับตอนนี้ราคาโคตรโคตรจะร้องไห้เลยนะ ราคาเหรียญค่อนข้างร่วงมาเยอะเลยนะครับผมอันนี้ไม่อยากเปิดให้ดูเพราะว่า <laughs> ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าด้วยอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันมีกิจกรรมมาให้เล่น แต่ก่อนจะพูดอะไรก็ตามนะครับ ว่าเขาบอกก่อนว่า วิดีโอนี้คือการรีวิวนะครับผมไม่ได้เชิญชวนให้มาเล่นหรือว่าลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีครับผม มาครับผมถ้าใครมาเปิดดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับเกม Cooper Planet นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมเลี้ยงต้นไม้นะเลี้ยงต้นไม้นะครับผมเป็นเกมเลี้ยงต้นไม้ที่ แปลกๆแต่ก็โอเคก็ตัดสินใจลงเล่นไปแล้วครับผมเพิ่งเล่นได้ 2-3 วัน 2 วันนะ2วันครับก็ วันนี้รู้สึกว่าวันนี้ผมจะสามารถที่จะเคลมได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิปไปพร้อมๆกับตอนเคลมแต่พอดีมันเห็นกิจกรรมแจกเมล็ด 2,000 เมล็ดผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็อยากจะได้มันผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเอามาบอกเอามาเล่าก่อนดีกว่าจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายCooper Planet ทุกคนน่าจะเล่นเป็นนะครับผมก็คือการซื้อเมล็ด จากใน store ของเขาตอนนี้เมล็ดอยู่ที่ 240,000 seed เขา SFO 240,000 coin ของเขาแล้วกันนะครับขอไปด้วยเพราะว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างผันผวนครับผันไม่ไปในทางลงด้วยซ้ำไป อ้าวแย่แล้ว login ไม่เข้าด้วยชิบหายแล้ว คือมันมีกิจกรรมครับผมทุกคนเขาแจกเมล็ด 2,000 เมล็ดครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีแล้วก็ทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะร่วมกิจกรรมแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นได้รับตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าขออนุญาตโชว์ของตัวเองก่อนจะได้โชว์ไหมเนี่ย โอ้โห button มันค้างครับผมทุกคน ขอโชว์ตัวละครของตัวเองก่อนโอเคนี่ของผมนะครับมีหมด6ตัวนะมี rare 4 1ตัว rare 3 1ตัวที่เหลือเป็น1 1 1 1นะครับผม1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับผมนี่ประมาณนี้นะนี่คือของของผมนะครับผมก็มาดูในส่วนของ history บ้าง history ครับโอ้โหแพ้บ่อยมากแพ้แล้วหนึ่งอย่างเนี่ยแพ้นะ แพ้นะเนี่ยแพ้ติดกัน3รอบนะอะไรอย่างเงี้ยนี่แพ้ติดกัน4รอบนะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แพ้บ่อยมากครับก็ค่อนข้างสงสัยที่จริงน้องคนนึงที่รู้จักอะทักมาบอกว่าเฮ้ยพี่เต้ เล่นสู้ไปเลยเลเวล3อะยังไงก็ชนะอ่ะช่วงแรกๆก็ชนะอยู่สักพักหนึ่งไม่ชนะแล้วก็อะไรไม่สามารถมาแนะนำได้ตอนแรกจะแนะนำแบบนี้แต่ว่าก็ไม่แนะนำแล้วแนะนำไม่ได้แล้วจะร้องไห้เอานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเล่นมา2วันใช่ไหมผมเก็บเหรียญได้ทั้งหมดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ 897,432 เหรียญก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้ถ้าว่าอยากจะเคลมคุณจะต้องเคลมได้แค่ 50% ของการเก็บเหรียญของคุณเท่านั้นนะครับผมโอเค นี่1ชั่วโมงผมเคลมได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมคงไม่ได้ทำคลิปเคลมนะครับ ต้องขออภัยด้วย หรือทำหรือเปล่าก็ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะแต่เดี๋ยวเราจะมา ดูกันในส่วนของกิจกรรม เราไปกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับผม เนี่ยเมล็ดเนี่ยราคา 240,000 coin เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย ถ้าอยากได้แบบฟรีๆมีครับ มีให้นี่อยู่นี่ครับผม ในเขาแจกของเราครับ เป็นCooper Planet Airdrop ครับเขาแจกครับผมเป็นเมล็ด 2,000 เมล็ดครับ ก็จะสุ่มแจกให้กับทุกๆคนที่ร่วมกิจกรรมครับ ก็ต้องบอกว่า 2,000 เมล็ดเชียวนะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมเองก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้อยู่แล้วล่ะ อาจจะได้ก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ วิธีการเล่นทำยังไง มาดูกันครับผม ต้องทำให้หมด 7 กิจกรรมนะครับ ผมไม่รู้นะว่าต้องทำครบหรือไม่ครบแต่ผมทำครบแล้ว ทำกิจกรรม 7 อย่างครับ ตามผมมาเลย อันดับแรกครับ follow เลย follow ในส่วนของ Telegram ของเกมนี้ก็เรียบร้อยเข้าไปแล้วครับผมเรียบร้อย อันที่ 2 เป็น follow ในส่วนของ Twitter ของเกมนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ทำการ retweet ด้วยทำผมก็ทำแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไปดูเว็บไซต์ของเกมนี้โอเค แล้วก็ไปดูในส่วนของ Facebook ของเกมนี้ แล้วก็ไปดูใน Instagram ของเกมนี้ด้วยนะครับ ก็หลาย ๆ ก็ต้องบอกว่าเขาก็ อยากให้คนเล่นเกมครับ ไปในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ช่องทางของเขาที่เขามีอยู่เขาก็เลยตัดสินใจมา แต่ก็ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดครับผมเราต้องใส่ในส่วนของ BSC Wallet Address เข้าไปด้วยนะครับผมถ้าใส่เข้าไปเรียบร้อยโป๊ะโอเค ก็ถือว่าจบทำเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเราก็รอลุ้นรางวัลครับผมของรางวัลนะครับเอ้ยของรางวัลอย่างที่บอกเป็น seed 2,000 เมล็ดสุ่มเอา ผมไม่รู้ว่าสุ่มออกมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง หมดเวลา 16 วันที่ 16 ครับ เดือนตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้ ผมไปเช็คเวลามาแล้ว มันหมดเวลาตอน 6 โมงเย็นของประเทศไทยครับ ฟังไม่ผิดครับ 6 โมงเย็นของประเทศไทยครับสำหรับใครที่อยากได้ของรางวัลตรงนี้นะครับผมก็ เอาสิ เอาสิ เอาปะละเอาปะละอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตามไปดูได้นะครับนี่ ตอนนี้คนร่วมกิจกรรม 600,000กูจะได้แล้ว UN ท้ายนี่คืออะไรวะเนี่ย อ่ะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรม AirDrop ของ Cooper Planet แล้วก็ถ้าใครเล่นอยู่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังเล่นอยู่แหละอย่างน้อยก็อยู่กันเป็นเพื่อนนะอยู่เป็นเพื่อนกันผมก็ไม่รู้หรอกว่าเกมนี้จะสร้างเงินให้ผมได้จริงไหมแต่ว่า เข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปแล้วเรื่องของเรื่องคือเขาบอกว่าที่เขามาทำกิจกรรมแจกอันนี้เพราะว่าเขาจะมีระบบฟาร์มเข้ามานะครับผมเร็วๆนี้จะมีระบบฟาร์มเข้ามา ว้าว มีฟาร์มแล้วเท่ากับกูต้องเสียตังค์เพิ่มอีกแล้วสินะ <laughs> แล้วเมล็ดพันธุ์แล้วมีพืชตั้ง6ตัวคิดดูดิ6ตัวไม่น้อยนะ6ตัว แล้วต้องทำฟาร์มอีกโอ้โหตาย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 อ่ะแต่ยังไงก็ช่างเราในฐานะนักเล่นคนหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันครับในครั้งต่อๆไปประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีไหมวะ หรือว่าจะรอดูผมเคลมก่อน ไม่อะนะเดี๋ยวไว้เคลมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในคลิปถัดไปครับเผื่อว่าทำฟาร์มเสร็จแล้วนะเคลมว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆดีกว่าครับผมสวัสดีครับ